สวัสดีอัพอุนเตอร์วันนี้เรื่องกับเกม Roblox นะจ๊ะ แล้วก็จะมาเล่นแบบอะไรก็ไม่รู้กูจำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า เอ่อ ใน เอ่อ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 โอ้กูลืมอ่านชื่อ map ในอียอกแต่กูแค่ว่ามันเป็นแนวนี้แหละ เออเออแกมันคืออะไรวะเนี่ย ก็กูเก็บเป็ดหรือยังไง อันนั้นคืออะไรอ่ะ นี่เป็ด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 อีนี่เอาผ่อนกูอีสารเลว สารเลว สารมา อีสารมา เอ้าทำไมมันดังจังวะมึง
It's raining tacos
มันดังจังวะ นึกมันนะ
from out of the sky. Tacos.
อุ้ยดอกตกใจหมดเลยอีห่าฉันนึกว่าเมมฉันเต็มเมื่อกี้ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะแกให้หนีอะไรเหรอ อันนี้คืออะไร เออเออเอ้าทำไมไม่มีที่อะไรเลยเมื่อกี้ โอ้โอ้โอ้ตาย แกฉันงงมากเลยอะเอ้าทำไมคุณเป็นตัวผู้หญิงอะ อีดอก
It's raining tacos from out of the sky.
คืออะไรวะอีดอก ราชา อันนี้คืออะไรวะมึงแล้วมันจะไล่เราไหม หุยดอกเอ้ยเอ้า เข้าไปลิฟต์เหมือนกันเหรอโอ้ยแกมันไม่มีตัวอะไรแบบว่าอันนี้เลยฮ่าฮ่าแล้วมันขำเฮียอะไร ว้าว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 
It's raining.
เฮ้ยอีดอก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  เฮ้ยยอม อันนี้มาตีกูค่ะ ไม่เห็นจะสนุกเลยอันเนี้ย แกมันดูไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่อะ นี่คืออะไรอ่ะแก โอ้ยฟันด้วยหาไล่ฟัน ไล่ฟันมือ วิ่งได้ไหม มึงมึงวิ่งได้ไหม มึงวิ่งได้ไหมเออรถ เออแกแล้วไปโดนมันฆ่าไอ้พวกบ้าโดนฆ่าหมดเป็นฟันฟันฟิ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 นเลยอยากแอ โอ้ยไอ้ดอก